อยากออกไปแซดแต่น้ำมันก็แสนแพง อยากจะติดตั้งแก๊สก็กลัวอันตราย งั้นแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นรุ่น Honda City 1.5 S เป็นตัว CNG ปี 2013 นะคะ เกียร์ออโต้ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับคนที่รักรถ แล้วก็ถ้าชอบเที่ยวจะเที่ยวได้อย่างสบายใจหายห่วงเลยละค่ะ เพราะคันนี้ติดตั้งระบบแก๊ส CNG แท้ตรงรุ่นจากศูนย์ Honda เลยค่ะ ปลอดภัยมาตรฐานโรงงานใช้งานได้ขับดีอัตราการเร่งดีค่ะ เป็นรถที่ประหยัดแต่ว่ามาพร้อมกับความเท่หล่อดุดันแบบนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีเทา กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ไฟหน้าเดิมไม่มีรอยแตกนะคะ แถมมีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ daylight ให้ด้วยค่ะ ทางร้านเราจัดแม็กใหม่ให้สวยๆเลยค่ะ เป็นรุ่น RE 30 ค่ะ ยางปี 20 ดอกเต็มนะคะ ด้านหลังนะคะ คันนี้ติดตั้ง CNG แบบแคปซูลนะคะ แบ่งแยกพื้นที่เป็นสัดส่วนแบบนี้ค่ะ มีพื้นที่วางของได้นะคะ ยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์การเปลี่ยนยางนะคะ อยู่ครบเลยค่ะ ด้านท้ายคันนี้นะคะ ก็เดิมเลยค่ะ ไม่เคยชนหนักนะคะ ส่วนน็อตฝาท้ายนะคะ ก็เดิมๆสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้างนะคะ คันนี้ด้านในจะเป็นสีเบจนะคะ หรือว่าสีครีมค่ะ ด้านในแผงควบคุมไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้าค่ะ กระจกปรับแบบไฟฟ้า คันนี้ติดตั้งหน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้วมาให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยค่ะ รถจะเป็นเบาะผ้านะคะ จะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ เบาะหลังเดิมสะอาดนะคะ สีสว่างแต่ว่าดูแลง่ายค่ะ ภายในกว้างนะคะ นั่งสบาย ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้ภายในสะอาดมากเลยค่ะ ห้องเครื่องไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ ส่วนน็อตฝาหน้าเดิมนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยชนหนักนะคะ ทางร้านตรวจสอบแล้วแล้วก็รับประกันให้ลูกค้าหลังการขายด้วยค่ะ ฝาหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยค่ะ แผ่นเพจเดิมจากศูนย์ Honda นะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านในตัวโครงสร้างของประตูฝั่งคนขับนะคะ เม็ดอาร์คยังสวยงามค่ะ อยู่ครบเลย ฝั่งด้านข้างคนนั่งนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็คือทุกบานยังอยู่เม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยค่ะ รถคันนี้นะคะขายไม่แพงเลยค่ะ อยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้านะคะที่ไม่มีเครดิต สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนประมาณ 4,200 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนลูกค้าที่มีเครดิตมีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงเกิน 1 ปีนะคะ สามารถกู้เกินได้ถึง 295,000 บาทเลยจ้า จองก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนนะคะทักเข้ามาที่เพจร้านจุ๊บคาร์ได้เลยจ้า